ไม้สะสมไม้ใบบางกะจะครับ วันนี้นะครับ จะมาทำการ แยกหน่อครับ มิ้วกี้เวย์ครับผม อันนี้ผม ฉีดน้ำนะครับ เปิดทางเรียบร้อยนะครับ มิ้วกี้เวย์หน่อเขาจะค่อนข้าง ติดแม่นะครับ นะครับ ต้องกดมีดเข้าไปหน่อยครับผม โอเคนะครับลองดูนะครับ นะครับ กดมีดลงไปหน่อยแล้วก็ มือดันนะครับ นะครับ โอเค แล้วก็ฉีดนะครับ ฉีดน้ำเพื่อเอารากเขาออกมานะครับ อ่า นี่ครับผม ได้ ได้มาอีกหนึ่งตานะครับหนึ่งไหลนะครับ นะครับ นี่ครับ
ร้อย ต้นนี้เท่าไหร่ครับ
ราคาตลาดตอนนี้ก็ ไซส์นี้ก็อยู่ประมาณสี่ สี่ สี่ สี่สิบเคครับผม
ครับ แต่ต้นนี้ถูกจองแล้วนะครับ ก็
จองนะครับ อ๋อสองตานะครับพูดผิด อันนี้อีกไหลหนึ่งครับ อีกตาหนึ่ง หนึ่ง สองครับ